กราบทักทายสำบายดีมิตรรักหักแพงของกระท่อมพิณแคนสุขูสุคนนะครับผมมื้อนี้พา อ่าทุกท่าน มาชมบรรยากาศ ข้างบ้านนะครับถนน ลูกรังข้างบ้านกระท่อมพิณแคนนะครับ ซึ่งได้รับการพัฒนา นะครับได้รับการพัฒนาจาก ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่นะครับผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ ซึ่งได้รับตำแหน่งมา หมาดๆนะครับก็เริ่มการ พัฒนาหมู่บ้านนะครับผม ตรงอยู่ บ้าน หน้าบ้านของกระท่อมนี้นะครับผม พอดีอ่า ได้มาถ่ายบรรยากาศยามแลงให้เบิ่งนะครับ ยามแลงครับ ครับ บรรยากาศก็ สีครึ้มฟ้าครึ้มฝนน้อยๆนะครับผม ทางที่นี้จะเป็นลูกรังนะครับเชื่อมต่อกันหมดแล้วครับลูกรังแต่ว่า ก็บ่ห่างไกลกัน จากเอ่อถนนคอนคอนกรีตปานใดนะครับ ถนนคอนกรีตก็ จะอยู่ตรงวัดนั่นพอดีนะครับ ทางตัวนี้ครับ มันมันเป็นเขตรอยต่อนะครับก็เลยที่บ่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับรอยต่อ ครับมาชมกันนะครับ รถไถบ้านๆนะครับ ไถบ้านๆจากผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทางจะเป็น เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเพราะว่าน้ำมันไหลมาจากข้างบนนะครับ ไหลมาจากข้างบนข้างบนทางหนุนมาปุ๊บพอทอตรงนี้มันจะเล็กนะครับทอตรงนี้จะเล็กมาก เพราะก็ได้ล่น นะครับ ส่วนทางทางพี่ก็ไหลมาพี่ก็กว่าจะมาถึงตรงนี้เขาก็ไหลประทันนะครับ ไหลประทันไหลประทัน เจ้าของผู้ใหญ่บ้านล่ะทางพุ่นล่ะ ผู้ใหญ่บ้านคนใหม่นะครับพัฒนานะครับ และเด็ดขาดด้วยนะครับผู้ใหญ่บ้านคนนี้ ผู้ใหญ่บ้านวัยรุ่นนะครับ ไม่ใช่วัยรุ่นเท่ากระท่อมนี่แหละครับ นี่นะครับมันเหตุผลที่ ที่ว่ามันได้ยุบเพราะว่ามันน้ำมันซึมอยู่ตลอดนะครับ ที่ตรงนี้น้ำจะซึมนะครับบ้านกระท่อมน้ำจะซึม ต้นทุเรียนถึงว่าบ่เหลือนะครับต้นทุเรียนถึงว่าบ่เหลือ เพราะว่าน้ำมันซึมแล้วรากมันเน่าแล้วครับ มันจะมีก็เป็นหนองน้ำนะครับหนองน้ำส่วนรวมนะครับ หนองน้ำส่วนรวม ถึงฤดูอีกจักสองเดือนกับ หมดแล้วครับบ่เหลือสองเดือนนะครับ เอามาว่าพอมาร่วมใจน้ำที่นี่หมดทุก ทุกเจ้านะครับเขตบริเวณนี้นะ มาได้ปะน้อหม่อมแม่นะครับหม่อมแม่ ขับรถบ่แข็ง ฝ่าวเด้อพนะเพิ่นย้านมาบ่ได้นะครับ นี่มาบ่ได้ มาโลดขามาโลดขี่มาโลดได้อยู่ดอก มาโลดช็อตภาพเด็ดมีอยู่ดอก <laughs> ช็อตเด็ด ได้เยอะงั้นน่ะ โอ้ยนี่บางเดียวแล้วล่ะ พัฒนาแล้วครับพัฒนาแล้วครับ ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ทำพิแค้นก็ พาทุกท่านมาเบิ่งการพัฒนา ทางเล็กๆน้อยๆนะครับผม ของ จังหวัดชุมพรนะครับหมู่บ้านเล็กๆนะครับผม หมู่บ้านเล็กๆขอขอบคุณทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจให้กระท่อมพิณแคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้กระท่อมพิณแคนขออ้างอิงกับคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับจงปกปักรักษา คุ้มครอง ทุกท่านที่ เข้ามาชม ให้กำลังใจนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นดังความมุ่งมั่นปรารถนานะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ